ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าเราจะพิสูจน์ได้ยังไงใน 24 ชั่วโมงว่าเทวิกาและวรุณเข้ากันได้ดีนะ
วรุณจะเป็นคนคิดแผนเองค่ะ
เขาคอยคิดหาวิธีแต่เทวิกาจะทำลาย นี่คือเรื่องจริงเธอทำผิดกับนายนาก่อนแล้วก็ แม่ของวรุณไงคะ ไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไปนะคะ เธอต้องบอกความจริงกับนายนาแน่
หุบปาก อย่าได้คิดจะเอ่ยคำพล่อยๆออกมาอีก ฉันอธิษฐานกับพระแม่ไว้ว่าขอให้ ตอนที่เธอกับทนายมามันจะผ่านไปได้ด้วยดี
พี่พูดถูกแล้วหวังว่าพวกเขาจะทำให้เราได้เปรียบนะพวกเราจะได้มีความหวังไปตลอด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เด็กๆบ้าที่ทำอะไรอยู่เริ่มหาซีนแล้ว จักุฟังฉัน ไปเร็วๆเลยนายนาไปนอนแล้วแน่ ก่อนเธอตื่นนายรีบไปล็อกประตูห้องเธอจากด้านนอกเลยนะถึงจะตื่นขึ้นมาก็ออกมาไม่ได้ จะได้ไม่เห็นละครนี่อย่ามัวแต่ยืนอยู่
รีบๆกลับมาพร้อมหลักฐานนะวรุณ ฉันทนมันไม่ไหวอีกแล้ว
โอ้ ที่นี่306ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนแจ้งว่าน้ำรั่วผมเป็นช่าง
เจ้านายไม่อยู่บ้านครับค่อยมาใหม่แล้วกันนะครับ
ไม่ใช่เจ้านายคุณเพื่อนบ้านต่างหากแล้วที่แจ้งมา
บอกให้มาวันหลังไงล่ะครับเชิญเลยครับ
นี่ฟังก่อนสิผมต้องเช็คว่ามีน้ำรั่วจริงไหม
ออกไปจากที่นี่เลยครับโธ่น่ารำคาญจริงๆเลยเนาะ
ห้ามไม่ให้ใครออกไป ผมต้องการให้พวกเขาเห็นความสนุกที่ผมมีกับคุณ ไปเร็ว
ผมว่าแล้วต้องอยู่นี่
คุณรู้ได้ยังไงกัน
ตอนที่อเล็กเปิดคลิปให้ดูในแล็ปท็อป ผมเห็นทางลัดไปยังห้องใต้ดินค่อยว่ากันทีหลังเถอะนะไปจากที่นี่ก่อนมา มาเลย มานี่
นี่ลูกไม่รู้สึกละอายใจตัวเองบ้างเหรอ?